สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามานานะครับมาช้อนลูกอ๊อดนะครับผม คนสวยกำลังช้อนอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยคนสวยกำลังช้อนอยู่นะครับผม สอนหวกครับ
ไหนหวก ได้แต่อีปูน้อย
เนี่ย ดูนะครับว่าได้ไหมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ ได้3ตัวแล้ว
ไม่มีอ่ะ มีแต่ปูน้อยๆอ่ะ
มีแต่ปูน้อยฮะ
ไม่มี มีแต่ปูน้อยกับท่อนไม้ ไม่มีเลยครับ
ได้ถึงเย็นก็ได้สักหมกไหมเนาะฮะ ได้แล้ว3ตัวครับผมทุกคน
<laughs> สามตัว ไม่มีอ่ะ ก็เจอแต่ปูกับท่อนไม้ โอ้ไม่ได้สักตัวครับ
ค่อย เดินไปเรื่อย
ไม่ได้อะได้แต่กุ้งฝอยกับปู
ดูนะครับ ว่า ถึงบ่ายเราจะได้สักหมกไหมครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม นี่ครับผมระหว่างรอแม่บ้าน ช้อนลูกออสเราก็จะเดินเลาะดูนานะครับผม ว่า มีน้ำไหมน้ำรั่วไหมนะฮะ นานี่มันจะเป็นนาลุ่มนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เท่ากันด้วยนะฮะ ข้าง ทางนู้นจะต่ำนะข้างบนนี่จะสูง เราก็พยายามปล่อยน้ำมาดันไว้ให้มันขึ้นมาเรื่อยๆนะดู ถ้าน้ำไม่เยอะข้างบนจะ แห้งนะครับ นี่ฮะข้างบนก็จะเริ่มแห้งๆเหลืองๆ อันนี้ก็ถือว่าได้น้ำเต็มอยู่รอน้ำว่าจะใส่ปุ๋ยนะครับผม ได้น้ำมันก็จะโตนะฮะ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ไม่ได้หว่านหนามากนะครับปีที่แล้ว หว่านหนาแล้ว แล้ง ผมไม่ได้ข้าวเลยนะครับผม ได้น้อยมากปีที่แล้ว นะปีนี้ก็ นี่ครับ เลยหว่าน ไม่หนามากนะฮะ กะว่าจะ เอา ทำพันธุ์ปีต่อไปนะครับผม มีนกเป็ดด้วย นี่นะครับในหนองน้ำเราก็จะเยอะหน่อยนะครับฝนตกดีนะ ท่านจะเดินมาดูว่า น้ำเรากั้นไว้มันจะอยู่ไหมฮะ ถ้ากั้นไม่อยู่มันก็จะ แห้งขึ้นไปนู่นข้างบนแห้งแล้วมันก็จะตายนะครับ ต้องสำรวจตามคันแทนาตรงนี้ ว่าอยู่ไหม ตรงนี้รั่วอ่านไง ตรงนี้รั่วนะฮะเนี่ย มันรั่วนะครับคือกักน้ำไม่อยู่เราต้องหาที่รั่ว หาที่รั่วมีหอยด้วยนะครับผม แกง ต้มหอยกินกับ อันนี้ก็เต็มคันนาพอดีนะฮะ ก็จะกักไว้ประมาณนี้ ข้างล่างก็โอเคสวยเลยครับ อุ้ย มี แมลงตับเต่าด้วยฮะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาช้อนข้างล่างๆนี้ดีกว่าครับผมในนาดีกว่า มีแมลงตับเต่า นะถ้าหนองนู้น ข้างบนนู้นไม่ได้ก็เดี๋ยวมา ข้างล่างนี้ดีกว่าครับ มันมีปลาด้วยนะฮะเดี๋ยวจะลองมาช้อนดู นะฮะข้างล่างน้ำเต็มนะฮะเดี๋ยวจะปิดรูนี้ก่อนนะครับผม ปิดรูนี้ก่อนกันน้ำไว้ไม่ให้น้ำ หมดนะครับจะได้หมดช้าหน่อยนะ เรากักไว้เงี้ยมันก็จะเป็นผลดีกับข้าวจะได้มีน้ำหว่านปุ๋ยก็สบายเลยครับแบบนี้ นี่นะฮะ ทุ่งข้างล่างนี้โอเคครับผมแต่ข้างบนตรงนู้นจะแห้งหน่อยข้างบนบนนะฮะ ข้างล่าง เยอะเกินครับน้ำข้างล่าง เราจะมาดูกันนะครับผมหลังจากช้อนสวิงมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะดูกันว่าจะได้อะไรบ้างครับผม ว่าจะได้หมกหรือเปล่าครับไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นเต่าน้อย1ตัวฮวก5ตัวนะฮะแล้วก็แมงตับเต่าอีก4ตัวนะครับผม ถ้าหมกก็คงไม่อิ่มนะฮะหมกแค่นี้ เต่าเราก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม ที่เหลือลูกออสเราก็จะไปหมกใส่หน่อไม้ประมาณ3 โลก็น่าจะอิ่มกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ